ฉันเหมือนคนหลงทางหาไม่เจอกับความรักฉันไม่เคยได้รู้จักเลย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ฉันได้
วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาทำน้ำยาล้างจานนะคะ
ค่ะส่วนผสมของน้ำยาล้างจานนะคะ ก็มี RAS N70 ผงข้น หัวน้ำหอม แล้วก็สีผสมอาหารน้ำค่ะ
แล้ววันหนึ่งเธอก็เข้ามา
ตอนที่1ก็ใส่ RAS ค่ะ
เธอน่ะใช่เลยฉันเพิ่งเข้าใจทุกๆอย่างทุกความหมายว่ารักของเธอนั้นฉันมากม
แล้วนำ N70 นะคะ เทตามลงไปค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่แสนไกล ยอมให้เธอแม้ฉันจะรักได้หรือไม่ ยอมให้เธอเพียงเธอแค่คนนี้เพราะเธอแสนดีฉันแสนดีคนที่แสนดี
ไปขั้นตอนที่2นะคะ เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไป ค่อยๆใส่นะคะจนครบ5 ลิตรค่ะ
ชีวิตของฉันนี้จะขอมีเธอคนเดียวตลอดไป โอ้จากเลวร้าย ชีวิตฉันมีความหมายและฉันได้รู้ค่าเป็นหนึ่งในใจดวงนี้
ค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ เราก็ใส่ผงข้นค่ะลงไป
ตลอดไป
ที่สี่นะคะ เราก็จะใส่หัวน้ำหอมแล้วก็สีผสมอาหารค่ะ
เพราะเธอแสนดีฉันแสนดีคนที่แสนดี จากเลวร้าย เธอทำให้มีความหมายให้ฉันได้รู้ ว่าชีวิตของฉันนี้จะขอมีเธอคนเดียวตลอดไป โอ้จากเลวร้าย ชีวิตฉันมีความหมายและฉันได้รู้ ในใจวันนี้จะอยู่ตรงที่คนนี้ตลอดไป ตลอดไป ตลอดไป